สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคน มาพบกันห้างคือกับพี่น้องสองสไตล์สาวปิ่น มื้อนี้สาวปิ่นสิไปหาหน่อไม้พี่น้อง ไปกับสาวแอนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ตะกี้ว่าสิส่วนเฒ่าพ่อไปนำเฒ่าพ่อพติดธุระพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปเบ่าคงกับบ่ว่างพี่น้องก็เลยไปกับหลานสาวสองคนมื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้า FC คอเนาะอยากให้ไปหากับเฒ่าพ่อเดี๋ยว เฒ่าพ่อว่างเดี๋ยวสปิ่นสิส่วนเฒ่าพ่อไป เดี๋ยวเขาไปก็เลยพี่น้องพลป่าที่เขาไปกับปูนแหละ นี่พี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย คือส่งพ้นสิตกนี่แหละ เมื่อคืนเนี่ยก็ตกหน่อยหนึ่งพี่น้องตกก็บ่แห้ง แต่เบิ่งค่ะเพิ่นว่ามื้อนี้เนาะพี่น้องพ้นสิตกว่าซั่น ป่าหน่อไม้เฮาเขียวเลยพี่น้องเอ้ยฝนตกมาใส่ ไปรุ่นไปซ้อมน้ำกันอีกพี่น้อง มาสิมานบ่มื้อนี้ ไปกับสาวแอน เบิ่งสาวแอนสิมานอยู่บ่มื้อนี้ ถ้าปิ่นใช้สาวแอนเสาะมื้อนี้ แต่ว่าไปหากระเถาพ่อนี่คือบ่พลาดนะพี่น้องเนาะ มานตลอด สาวแอนว่าเห็นหน่อไม้ว่าสั่นพี่น้อง ใช้สาวแอน
เห็นแต่ปลาน้อยหน่อย
บ่หัวอันใหญ่อันหน่อย
จักอันใหญ่อันน้อย
เฮ้ยสงสัยหน่อบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง บ่ใหญ่เนาะสาวแอนเนาะ คันบ่ใหญ่ก็บ่เอาสาวแอนเลย พูดมึงดูฮะ โอ้ยบ่ใหญ่บ่ใหญ่ บ่เอาก็อย่ามันบ่ใหญ่
เนาะ
แอนว่าเห็นหน่อไม้พี่น้อง ใหญ่เติบบ่สาวแอน เออเห็นแหละพี่น้องเห็นแหละขาวๆ แต่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง
มันน้อยๆเหี่ยวๆเนาะ
ก็หน่อยเด้
ประมาณ
ซับมาเลย
2 นิ้ว
ซับบุแม่นซะแอนก็ได้
นี่ ใหญ่กว่า2 นิ้วหน่อยหนึ่ง
<laughs> นี่พี่น้องหน่อแรกฮะ หน่อแรกฮะบ่ใหญ่ปานใด ทมไว้ใช่แอน
ทมละ
เลาะน้ำหวยคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งก้อนนี่พี่น้อง ก้อนใหญ่ มันเขียวเขียว ให้เจ้าแอนเสาะเบิ่ง แอนก็ไปเสาะเลยแอน เป็นตามีเนาะ ให้สะแอนเสาะบ่ เจแอนว่าเห็นหน่อไม้ว่าซั่น ใส่สะแอน โอ้สะแอนกับมานอยู่ได้พี่น้อง
แต่ว่าบ่แม่นหน่อขาวเนาะ
แอนกับมานอยู่ได้ นี่เติมมาใส่เนาะ
ตูดมัน
ซับเลย
มันนี่บ่
ซับแม่นๆเลยเด้อ
ยึด
เอา
มีจองไว้
โอ้ยขึ้นอีก
มันนี่บ่
โอ้ยมันติดหยัง
นี่น่ะ
นี่ได้มาแล้วพี่น้อง คู่ บ่ได้อันน้อยเด้อพี่น้องเอ้ยอันบักใหญ่ มาแล้วสะแอนก็มาแล้วโทรมาสะแอน พ่อเอื้อยเพิ่นมาหาหน่อไม้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกระตาเพิ่นพี่น้อง ป้าพี่น้องเอ้ย อ้าวไปเอาในใส่หน่อยเนาะ ป้ามันจะอันใหญ่ๆพี่น้อง ป้าโธ่ หน่อนี่คือขากแท้นี่ ป้า
คนเนาะก่อนเนาะ
มานอีหลีเนาะ มานขนาดเลยมื้อนี้ผู้เพิ่นเสาะแล้วพี่น้องเห็นอีกบ่
มาแต่เก่าบ่เคยมานจังหวะคือว่าตะโตดหนึ่งนี่
บ่เพิ่นมานอีกเลยพี่น้องเพิ่นเห็นอีกเลยเพิ่นว่า ป้าเด้ๆๆเฮาเห็นแล้วพี่น้องไปเฮาสิไปถ่ายเพิ่นก่อน โอ้โห
เป็นได
อันใหญ่เติบ โอ้มานเนาะ
มานจังหวะมื้อนี้
มื้อนี้สาวปิ่นบ่มานพี่น้อง เฮาก็เลาะไปจังหน่อยเฮาก็เมื่อคือกันเฮาก็ได้บ่หลายปานใด ถ้าเจอเอื้อยเพิ่นมาหานั่นก่อนเฮานะพี่น้อง เฮาสิมานบ่เนาะบาดนี่ เลาะไปอีกพี่น้องเฮา จักเล็กจักหน่อยก็เมื่อ สะแอนเห็นหน่อไม้ใหญ่อยู่สะแอน
ใหญ่เติบ
เออ นะบ่เห็นนะบ่พี่น้อง <laughs> นะพี่น้องมันขึ้นเหี่ยวหน่อยหนึ่ง อ่อนเนาะ ซับทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ เออ
โอ้
โอ้ยซับลุมขึ้นมาเทิงแน่
เด่นนี่
ฮะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งก้อนนี่พี่น้อง ก้อนอยู่ข้างน้อง เป็นแปลน ไอ้สแอนมาสอบบ้าง แอนมาสอบบ้างสแอน ส่องดูคือเคี้ยวแถะก่อนนี่นะเออเคี้ยวขากอะไรสแอนเพิ่นเห็นอยู่ในเนาะเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นสิซับ แต่ว่าเอาได้อยู่สแอน
บ่ได้ก็ได้แล้วมันอึด
จะสิบ่พอแกงวะ น้องไม้อืดอลีมื้อนี่พี่น้อง มันไปหากระเถาพอจักว่าสิมานะจ๊ะ
คนหาลายเนาะมันขึ้น
มื้อนี้หาหกกลุ่มพี่น้องเขาเห็น
มันละมันขึ้นเนาะ
อึดเนี่ยกินไปก็ไปหาเนาะพี่น้องเนาะจักสิหายังคันบ่หาหน่อไม้ คันว่าเฮ็ดก็ยังบ่ออก
เอ้ย
มีแต่ได้อยู่บ่ซะแอนเอ้ย
เอ้ย
<laughs> เสียมหักเด้อ
ขาดเลยเด้อ เอ้ย
<laughs>
เอ้ย
หาอยู่หากินหมุนก็หน่อไม้พี่น้อง
เออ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 
อย่าบอกนะว่าสิจก
อืม
ว้าเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งสแอนสิหมุนก็หน่อไม้ ว้าเถอะ เฮ้ยเพื่อสิได้กิน
อืม เออน้ำปัก
ลำบากเลยพี่น้องเอ้ย ลำบากลำบนเพื่อสิได้กิน
เออได้แล้ว
ได้ละ ป้า พี่น้อง หมุนจนว่าหัวหยุ่งหัวยอง นี่ฮะพี่อัพมาตื่มกันพี่น้อง ไก่ชิโพแกงเลยพี่น้องเอ้ย หล่อหอบที่ได้นี่พี่น้องยังได้ซ้ำนี่ แซนเห็นอีกแล้ว มาแอน เห็นอีกแล้วพี่น้องพี่น้อง หัวหยงหัวยองอีกแล้วโจกอีกแล้ว ว้าระวังไม้ทางตาเด้อสแอนเด้อ เบิ่งได้พี่น้อง
เออน้ำปัก
น้ำกับปักพอน้ำ โอ้ยเพื่อสิได้ ก้อนนี่สองอันพี่น้องสองอันแหนง ตื่มกันพี่น้องเอ้ย
เมื่อย
เบิดละบ่บานเลยคือสิเบิดคักแล้วบ่
เออเออเออน้ำปัก
น้ำผู้น้ำปักเธอแอนพี่น้องโอ้ย
เหนื่อย
ก้อนนี่ได้สองพี่น้อง สองอันแต่อันบ่ใหญ่เลยพี่น้องสองหน่อก็ได้ เขียวเบิดเลยดำเลย นี่แหละเฮาได้พี่น้องเอ้ย
เบิดเลย
เลาะไปอีกพี่น้อง ไปหลุดน้ำกันอีกพี่น้อง ทำไมอึดอลีมือนี่ เสาแอนมาเห็นหน่อไม้พี่น้องเนี่ยอยู่เสาแอน
ไม่เติบ
อันหนอกดำๆเลยพี่น้องอยู่ใน
<laughs>
ถ้าเสาแอนเพิ่น ขาขนาดเลย เอาขึ้นมาเลยเสาแอน เสียมงัดแล้วนะ มันติดเนาะ เพิ่นสิหมุนเอาเลยได้นี่ สภาพเสาแอนนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะซับนี้เฮาก็ดีใจมื้อนี้นะ เพราะว่ามันอืดแห้งนี่มื้อนี้ ได้สำนี้ก็ดีใจแล้ว ไปตื่มกันนะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเอาใหม่ค่ะพี่น้อง พอแกงอยู่บ่พี่น้องสำนี้ โอ้ยอืดขางหนาเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้เฮา นี่น้อยๆเสาแอนก็เอา นี่ กลับเลยบัดนี้พี่น้อง หน่อไม้เฮาก็ได้บ่หลายไปได้มื้อนี้คนหาหลายพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปละสบายดี